ความหมายของคำว่าสงบจากกิเลส ในการเจริญสมาธิภาวนา จุดประสงค์มิได้หมายเพียงแค่ให้เราเพียรทำจิตให้เกิดความสงบอยู่แต่ในอารมณ์นิ่งเท่านั้น แต่ความสงบยังหมายรวมถึงการที่จิตเกิดสติตั้งมั่นอยู่กับปัจจุบันขณะ เพื่อสามารถรับรู้หรือสักว่ารู้สักว่าเห็นอย่างเท่าทันต่อสภาวะต่างๆ ที่ปรากฏอยู่เนืองๆได้ตามความเป็นจริง จิตที่ตั้งมั่นเป็นผู้รู้ผู้ดูอยู่เนืองๆ ในแต่ละขณะจิตที่สิ่งถูกดูถูกรู้ปรากฏ ไม่ว่าจิตจะรู้สึกยินดี ยินร้ายต่อสภาวะใดๆในขณะนั้น จิตจะทำหน้าที่เป็นเพียงผู้เห็น แต่จะไม่มีความเป็นเราเข้าไปมีส่วนร่วม ว่าเราเป็นผู้กระทำหรือเราถูกกระทำ เมื่อไม่ได้มีเราที่หลงไปยึดเอาสภาวะ จึงไม่มีเราที่จะให้ค่าเป็นยินดียินร้ายต่อสภาวะนั้นๆ นี่จึงเป็นเหตุแห่งความสงบจากกิเลสอย่างแท้จริง วิมุตติธรรม